อุ้ย คนนี่ก็มักลักอีหลี บ่ไปสวนดามมือ บักหุ่งสุกเกลี้ยงลิ่น
ยาย
โคตรว่าลัก เอายายแดงไปหยัง
เอาบักหุ่งสุกนี่แหละ แบ่งมาให้กินนี่แหละ
กำลังจ่มแหม จักแม่นผู้ใดลักบักหุ่งสุกข่อยแหม สี่หน่วยห้าหน่วยเอาไปจนหมดคู่หน่วย ป้า คือหน่วยคุ้นๆ คันข่อยฮู้จักว่าไผลักนี่ ข่อยสิเอาขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านคักๆ เบิ่ง
เมือก่อนเด้อยายเด้อ
เอาคือฟ้าวเมือแท้บัดนี้
เอ้า
คือหน่วยคุ้นๆ นี่ อยู่โคกอยู่ป่าเนาะ เฮ็ดหยังกินก็แซ่บหั้นนะ ตำบักหุ่งหน่อยหน่วยหนึ่ง พอดีแซ่บแหม พอดีกิน
ยาย เฮ็ดกินข้าวกับหยังยาย
บ่มีหยังกินแล้วพ่อใหญ่ หากะขึ้นมาเนาะ สิมีหยังกินพ่อใหญ่ มีแต่อาหารว่างนี่แหละหั้นนะ มีแต่หัวปีเลย เจ้าสิกินก็กินเลยเนาะ
พ่อใหญ่ว่าสิมากินข้าวเป็นหมู่ซั่นดอก
กินข้าวเป็นหมู่หยังพ่อใหญ่ บ่มีหยังกินแล้วเนาะ ข่อยก็หาแต่ขึ้นมา ไผสิเฮ็ดหยังกินเนาะ มีแต่หัวปีนี่ว่าสิกินกับจ้ำเกลือแหม
โอ้ย พ่อใหญ่กินนำบ่เป็นดอกยาย ซั่นพ่อใหญ่สิเมือแจ่วกบกินอยู่เถียงนาพุ้นละยาย พ่อใหญ่เมือก่อน
เออ เมือหาเฮ็ดกินโลดพ่อใหญ่ ข่อยบ่มีหยังกินดอก อย่ายามบัดนี้พ่อใหญ่ ยามหากินแต่นำหมู่ เจ้าของบ่อยากเฮ็ดกินแหม